วิธีตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือแบบง่ายๆมาทำตามพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ก็ในมือถือแต่ละรุ่นนะครับมันจะกดคล้ายๆกันหลักๆแล้วนะครับให้เราเข้าไปที่แอปนาฬิกาในมือถือนี่นะครับถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไปได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นนาฬิกาปลุกแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ขึ้นนาฬิกาปลุกให้เรามากดนาฬิกาปลุกตรงนี้หนึ่งครั้งได้เลยนะครับ ถ้าขึ้นหน้านาฬิกาปลุกแล้วนะครับให้เรามากดปุ่มบวกตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นเราก็เลื่อนปรับอยากจะให้นาฬิกาปลุกกี่โมงนะครับก็เลื่อนได้เลยนะครับนี่นะครับเมื่อปรับชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับก็เลื่อนปรับนาทีอยากจะให้ปลุกในนาทีที่เท่าไหร่ก็เลื่อนได้เลยนะครับอาจากตัวอย่างนะครับผมจะลองปลุกอีกสี่นาทีข้างหน้าเพื่อเช็คดูนะครับว่านาฬิกาปลุกในมือถือของเรานั้นจะแสดงผลในรูปแบบไหน เสร็จแล้วนะครับในส่วนข้างล่างตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ว่าอยากจะให้ปลุกครั้งนี้เพียงหนึ่งครั้งหรือจะมากดกำหนดเอง เพื่อเลือกได้นะครับว่าอยากจะให้นาฬิกาปลุกที่เราตั้งเวลานี้ปลุกในทุกๆกี่วันปลุกทุกวันไหนเพื่อนๆบางคนเนาะก็จะปลุกเฉพาะวันทำงานหรือบางคนจะปลุกเสาร์อาทิตย์และปลุกทุกวันก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้มันก็จะเป็นลักษณะของการปลุกแบบอัตโนมัติตามเวลาที่เราได้เลือกไว้เนาะอาจากตัวอย่างนะครับผมจะปลุกเพียงหนึ่งครั้งก็มากดตรงนี้ ต่อไปนะครับเราสามารถกดตรงนี้และตั้งชื่อในการปลุกได้นะครับอย่างเช่นนะครับบางคนตั้งเวลาในการปลุกทานข้าวปลุกกินยาประมาณนี้เนาะเราก็สามารถป้อนชื่อหัวข้อการปลุกที่ต้องการได้อ่าต่อไปนะครับริงโทนตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเสียงการแจ้งเตือนการปลุกได้ชอบเสียงไหนนะครับอยากตั้งเสียงไหนเป็นเสียงการปลุกก็สามารถกดเข้าไปเพื่อตั้งค่าได้นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราอยากจะเปิดให้มือถือของเราสั่นในเวลาที่นาฬิกาปลุกดังก็สามารถมาเปิดหัวข้อนี้ได้และส่วนสุดท้ายเตือนฉันภายหลังในหัวข้อนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าอยากจะให้เราเลื่อนปลุกได้กี่ครั้งและการเลื่อนปลุกหนึ่งครั้งจะใช้เวลากี่นาทีนาฬิกาถึงจะกลับมาปลุกอีกครั้งเพื่อนๆบางคนนะครับชอบเลื่อนปลุกก็สามารถมาปรับตั้งค่าในจุดนี้ได้เลยนะครับและเมื่อเราพอใจแล้วนะครับก็กดเช็คถูกการปลุกที่เราตั้งค่าไว้ได้เลยครับ โอเคครับต่อไปนะครับจะย้อนกลับมาที่หน้านาฬิกาปลุกและการปลุกของเรานะครับมันจะขึ้นเป็นเปิดแบบนี้แสดงว่าถูกต้องนะครับต่อไปนะครับแนะนำให้เราออกจากหน้านี้ และกดเพิ่มเสียงหนึ่งครั้งจากนั้นให้กดจุดสามจุดที่เสียง และกดเลื่อนปรับระดับเสียงการปลุกตามแบบที่ชอบได้เลยนะครับอยากจะให้ปลุกดังหน่อยนะครับก็เลื่อนเพิ่มเสียงให้เยอะๆแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคครับก็วิธีการง่ายๆแค่นี้เองนะครับในการตั้งค่าการปลุกนะครับถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้นาฬิกาของเรานะครับก็จะขึ้นปลุกตามเวลาและข้อมูลที่เราได้ตั้งค่าไว้แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับจากตัวอย่างสามารถเลื่อนปลุกได้สามครั้งครั้งละห้านาทีเนาะเราก็สามารถเลื่อนปลุกตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าจะกดหยุด เพื่อหยุดการปลุกแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับโอเคครับเมื่อปลุกเสร็จแล้วนะครับเราย้อนกลับมาที่หน้านาฬิกาปลุก ส่วนที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะถูกปิดแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราปลุกเพียงหนึ่งครั้ง และถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะตั้งปลุกอีก ไม่อยากจะตั้งค่าเยอะ เราสามารถกดเข้าไปที่การปลุกหัวข้อเดิมที่เราตั้งค่าไว้ จากนั้นก็เลื่อนแค่นาฬิกาได้ครับ อยากจะปลุกกี่โมง ก็เลื่อนได้เลยครับกี่นาทีนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ และข้อมูลด้านล่างนี้นะครับ ที่เราเคยทำไว้ มันก็จะเป็นข้อมูลเดิม เราสามารถใช้ข้อมูลเดิมได้นะครับ ก็เมื่อพอใจแล้วนะครับ ก็สามารถกดเช็คถูกตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้นนะครับ นาฬิกาปลุกมันก็จะถูกเปิด และจะขึ้นปลุกตามเวลาที่เรากำหนดไว้ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการแนะนำเบื้องต้นเนาะสำหรับการตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคยทำก็สามารถดูคลิปนี้ และลองไปปรับไปใช้งานดูได้เลยนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ